และนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงจัดเหมือนคุณเอาเหล็กงัด
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็พบกับรายการ
นิสิตสาวศึกษาพาท่องโลกกว้าง และเราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยบูรพาตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยบูรพา เราอยู่กันที่สวนนันทนาการนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาระบบนิเวศของสวนนันทนาการนั่นเองค่ะ
ค่ะ ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนนันนะคะโซนของสนามตะกร้อแล้วเราก็จะมีเกร็ดความรู้มาฝากกันก็คือ biotic และ abiotic เนี่ยคืออะไรและสวนนันของเราเนี่ยมีสิ่งใดบ้างที่เป็น biotic และ abiotic ค่ะ
ค่ะ biotic นะคะก็คือสิ่งมีชีวิตค่ะ โดยส่วนนั้นของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่แบบเป็นคนนะคะ อย่างพวกเรา <laughs> แล้วก็นะคะก็จะมีปลาดุกค่ะที่เราพบได้บ่อยมากและเยอะมากนะคะ
เป็นการ
ก็จะมีเต่าด้วยค่ะที่อยู่ในส่วนนั้นของเรานะคะแล้วก็จะมีต้นไม้นานาชนิดเลย เราจะพบได้เห็นว่ามีกระรอกด้วยนะคะ อยู่บนต้นไม้วิ่งไปวิ่งมาเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็จะมีพวกแมลงต่างๆ ด้วยค่ะ อย่างผีเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราพบเจอกันไปนะคะ ค่ะ
แล้ว abiotic ล่ะคะ
Abiotic component นะครับก็คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเองนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสารอินทรีย์สารอนินทรีย์แล้วก็สิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นความชื้น ความเป็นกรดเป็นเบส <laughs>
ดินค่ะดินก็เป็น
อุณหภูมิน้ำใช่
abiotic ใช่
ใช่ค่ะแสงด้วยนะคะ
มึงจังหวะที่กูอะ
แสงด้วย
เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้เห็น
นกค่ะ ซึ่งนกเนี่ยนะคะ ก็ได้กินจิกกินเมล็ดของต้นปาล์มค่ะ ที่อยู่ข้างหลังเราใช่
กันอะ ใช่แล้วเราก็นกขี้แล้วทำไงคะ
นกขี้มันก็จะเป็นการแพร่ขยายพันธุ์พืชต่อไปครับ
สุดยอดมาก ตอนนี้นะคะเราก็เดินไปที่ไหนกัน
เรากำลังจะเดินไปในส่วนของฝั่ง วงเวียนนะคะ
แกผู้ชายคนนั้นเขาเดินตามเราทำไม
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย
ชอบเรา
ก็จะมีพวกต้นมะพร้าวต้นสน
เขาชอบเราด้วย
อันนี้เป็นสนทะเลนะคะ
ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นต้นลีลาวดีค่ะ
แกเก่งจัง
แล้วตรงนั้นเป็นต้นหมากใช่ไหมหมาก
และไบโอติกของเรานะคะไม่ได้มีแค่คนค่ะเรายังพบลิงในสวนนั้นด้วยค่ะไปดูกันเลย
และนี่นะคะเราก็พบการแพร่กระจายพันธุ์ของลูกมะพร้าวค่ะ ซึ่งไปกับน้ำนะคะ
ไบโอติกนั่นเอง วัน เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็สังเกตเห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ค่ะ นั่นก็คืออะไรคะ
นี่นะคะก็คือต้นโพค่ะ ซึ่งต้นโพเนี่ยจะเป็นภาวะปรสิตนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยตอนที่มันเป็นต้นเล็กๆอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับภาวะอิงอาศัยค่ะ แต่พอมันเริ่มโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะแย่งพวกน้ำและอาหารของต้นไม้ที่เป็น host ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะกัดกินจน host เนี่ยตายไปค่ะ
และนี่นะครับอะไบโอติกที่เราเจอชนิดแรกนะครับก็คือครี่
ตอนนี้เรากำลังดูอะไรอยู่คะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะพบว่าปลาดุกเนี่ยกำลังกินแพลงก์ต้อนพืชค่ะ
สำหรับระบบนิเวศนะครับ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าห่วงโซ่อาหารหรือว่า food chain นะครับ โดยที่ห่วงโซ่อาหารนะครับ คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่ ได้มีการกินเป็นลำดับเป็นทอดๆไปนะครับ ซึ่งจากผู้ผลิตกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 แล้วก็ลำดับที่ 2 3 โดยพลังงานที่ได้นะครับ ก็จะลดหลั่นลงไปในประมาณ 10%โดยที่สายใย ห่วงโซ่อาหารนะครับ หลาย ๆ ห่วงโซ่อาหารรวมกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าสายใยอาหารนะครับ หรือว่า food web นั่นเองครับ
โอเค ยาว แล้ววันนี้เราก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะไปสำรวจที่ไหนต่อ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ให้กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย